เรียนแห่งนี้ ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณด้วยความสมัครใจว่า ข้าพเจ้าจะอุทิศตัวประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทย สาขาเวชกรรม สาขาเภสัชกรรม สาขาผดุงครรภ์ สาขาการนวดไทย โดยให้บริการแก่มวลมนุษยชาติ อย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าจะยึดถือสุขภาพและความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นเป้าหมายสูงสุด ข้าพเจ้าจะช่วยบรรเทาทุกข์ของเขาเหล่านั้น โดยไม่คำนึงถึงฐานะ เชื้อชาติ ศาสนา ศาสนา สังคม และลัทธิการเมือง ข้าพเจ้าจะใช้ความรู้ความชำนาญที่มีอยู่ ให้บริการแก่ชุมชน และพัฒนาการสาธารณสุขของชาติ อย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าจะยึดมั่นในความซื่อสัตย์และรักษาไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ไม่ประพฤติหรือร่วมทำการใดๆ ที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อการแพทย์แผนไทย ข้าพเจ้าจะหมั่นศึกษาติดตามความก้าวหน้าของวิชาชีพการแพทย์แผนไทย รวมทั้งเข้าร่วมพัฒนาและถ่ายทอดวิชาความรู้เพื่อรักษาไว้ซึ่งมาตรฐานแห่งการประกอบวิชาชีพได้ดีที่สุด ข้าพเจ้าจะเข้าร่วมมาตรฐานสูงสุดแห่งศีลธรรม มารยาทแห่งวิชาชีพของผู้ประกอบโรคศิลปะแผนไทย และจริยธรรมแห่งวิชาชีพแพทย์แผนไทยเสมอ ข้าพเจ้าจะกระทำตามคำสัตย์ปฏิญาณด้วยความสมัครใจภายใต้ความตระหนักอย่างลึกซึ้งถึงความไว้วางใจในสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบที่ข้าพเจ้าได้รับความไว้วางใจแก่ผู้ป่วยและสังคม สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
กราบ